สอนภาษาเวียดนามพื้นฐานเลยนะวันนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับวรรณยุกต์ก่อนคืออย่างเื่นเราจะได้อ่านง่ายขนะึ้นเนาะเวลาเราอ่านออกการออกเสียงมันจะง่ายขึ้นเนาะเรียนภาษาเวนะียดเนะาะหกเตียงเดินสันอย่างง่ายๆเนาะเรียงงนะยภาษาเวียดอย่างงนะ่ายๆแบบง่ายๆเนาะโอเคเอาประเดิมกันเกี่ยวกับ บทที 1> ่1บทที่1ภาษาเวียดอ่านว่าบ่ายหมดเนาะถ้าเขียนตรนันสเขียนเนาะหมดจังซี่บทที่1บื้เฮาจะมีเรียนเกี่ยวกับวันยุภาษาเวียดอ่านว่าเซาเนาะวยุหรือว่าไมนั่นแหละเนาะเริ่มเรียนกันเลย lấy phát Việt Nam cho mỹ dấu quyền dấu sắc dấu nặng được. có bài dấu hỏi dấu ngã không dấu đâu ok bên đây phải lai hiền khổng lao à có châu. มาเปรียบเทียบระหว่างวัตถุญี่ปุ่นกับวัตถุดทลาวเฮานะคือเจ้าเหวี่ยงเปรียบกับไม่เอ่ยเจ้าซักเปรียบกับไม่ตีเจ้าหนังเปรียบกับไม่โทเนาะเขาจะอธิบายตรงนี้ก่อนอเจ้าเหวียนถ้าเปรียบกับไม่เอ่ในภาษาลาวมันออกเสียงไม่ค่อยถูกกันเนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาทำเป็นเบิรงแต่ยามพร้อมกันเจ้าซักนี่ค่อนข้างถึงเนาะ เจ้านั่งกับบทีออกเสียงบ่ค่อยบ่บทีกับไม่โทในภาษาราวเลยเนาะเจ้าเสาหอยสหอยนี่บันคางคือเสาหอยสงงาสงงานี่คุมจริงภาษาราวบ่มีอยแล้วเนาะถเกคุณเสาก็คือบงมีวันได้อยู่นั่นเองโอเคเอาไปหาตัวอย่างตัวที่เขายกตัวอย่างมื้อนี้เนาะมันเขาจะเอาตัว ความโง่มากเกินเดี๋ยคือบ่มีวรรยุกในภาษาเวียดนามันจะอ่านว่าอย่างไรเนาะเราจะะอ่านว่ากาเนาะมาลาอาวาเนาะแต่ถ้าบ่มีวรรณยุกตในภาษาลาวเขาเขาจะอ่านตัวนี้เป็นกามาลาอาวาเลยเน่ยบอกโง่เหี้ยนเลยไม่เอาะ ถ้าใส่โซเวียนโซเวียนเปรียบกับไม้เอกในภาษาลาวภาษาเวียดอ่าถ้าใส่โซเวียนเข้าไปเขาจะอ่านว่ากามาลาอาวาแม่นบ่อ่าถ้าเฮามาเปรียบกับไมเอกใส่มเอกเข้าไปในภาษาลาวจะเป็นกามาลาอาาแมนลคนแตกต่างกันอ่าันี้ก็อ่านเนาะกาหมาลาอาาตัวนี้ก็ คป็นทางที่กันเนาะะ,ะสำหรับเซาซัคตัวอย่างขอ,องเซาเฮียนนำมาไม่เอกเลยเนาะตัวนี้เราจะคัดประโยคที่ว่ามีเซาเฮียนมาใส่มาเลยว่าเขาจะอ่นานว่าอย่างนี้เท่านีเซลเฮียนใส่เขาจะอ่นา ya, nei, la, nya, นว่าหยาในลาหยาตู่เนาะแปลว่าเพื่อนนี้เมนคุณเนาะแต่เขาจะอ่านภาษาลาวให้ถือก,กับภาษาเวียดนามเลยนะั่นก็คืออัน มันจะขีโตที่ว่าบ,บ่มีวรรณยุกต์เนาะจะถือเสียงกับอ่ามีไม่เอกในภาษาอินนล้วนทุออยาในลาหยาตูเนะาะทั้ใส่มีเอกลงไปะสะะใส่มีเอกลงไปภาษาลาวก็ไซมีเอกเนาะ้าอ่านอ่แบบภาษาลาวมันจะบ่ถูก100%นั่นก็คือ,อยาในลาหยาตู่หมดเละ่ะมีอยากให้เข้าใจเนาะว่าจะเข้าใจเนะาะบางทีเขาจนะอธิบาย เข้าใจว่าย,ยาวีบาทดีสุดและนะ้วเนาะวันนี้ฮัมาต่อะโจ้หนักโจ้หนักในภาษาเวียดนามหนักในตีวันนักโจ้หนักกับเบสละทีวันนักเลยออกเสียงหนักๆเลยเนาะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบเซนติเมตรกับนิ้วมือของเขาแล้วมันอ่านบุคคลบุคคลถี่ไปเลยเนาะหรือยางว่า กจะใส่ส้างนั่งเข้าไปขเขาจะอาจ่านติดกะแล้วนะกะมะละอะวะเนาะแต่ถ้าวาเขนัง่งเปรียบเซมิโทนในภาษาลาวนั้นตัวนี้เขาจะอาจ่านเป็นกะ,แล,นะแล้วมันบอกมะละอะวะมันบอกอะไรตัวนี้บอกถึงเนาะแต่ก็ขเขาจะเปรียบเทียบมาเขาเก็เฮียนไปเนาะแต่อยากใหู้้ในการออกเสียงตัวนี้มันตากัน เรามาเจ,จ้าหอยในจัตวาตัวนี้ถึงเนาะคือกามาลาอาฟาอันนี้เขามาหาตัวงงงงนี้ต่อจงกาจงกาในภาษาเวียดนามอานุญานะแล้วเขียนได้ก็คือสระอนะี่ะตัวนี้จะอาา่านว่ากามาลาอา้าฟ้าแล้วเขียนได้คือกามาลาอาฟา นาะแต่ยากจะถ้ายากจะให้ทิพยเสียงอ่าอยากเคียงในทิพย์เสียงในแท้ในภาษาลาวต้องมีสองวรรณยุึดเข้ามาผสมกันจึงจึงจะใกล้เคียงกับอ่าสงห์นี่เน,ะนาะในก็คือใส่สละอากับออ่าืมไม่ตีเนาะในสละก็ไม่ตีเขาจะอ่านเป็นกาหมาลาอาวาจะประมาณนี้เนาะนมันจะทามีาเนา้อยจากเอาเสียง บรรนยูทในภาษาเวียดนามเปรียบกับภาษาลาวเาเนาะเนาะบทต่อไปไข่เดี๋ยวมาสอนอตัวต่อไปเนาะถ้ายังไม่เข้าใจก็ค่อยๆเรยียนไปค่อยๆจะเ่็ทเป็นบทเป็บนบทเป็บนบทเป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนไปมันจะง่ายกับการเรยียนของเฮาเนาะโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชนนะ์เนาะมาพบกันในคลิปต่อไป